สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พฤหัสหนึ่งมกราคม สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆเลย ขอให้แข็งแรงเหมือนดอมโซบอสไลร่ำรวยเหมือนพี่โด น่ารักเหมือนหมีเนย พอไหม <laughs> โอเคไหม <laughs> วันนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะประเดิมปีใหม่ สี่ คู่นะครับท่านผู้ชมครับ เที่ยงคืนครึ่งบ้านเราคริสตัลพาเลซเจอฟูแล่มและลิเวอร์พูลพบกับลีดส์ หงส์วนกลับมาเจอกับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากเพิ่งเสมอกัน สามสาม เมื่อ หก ธันวาคมที่ผ่านมา เจอกันตอนนี้ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับลีดส์ไม่แพ้มา ห้า นัดติดต่อกัน ดาวยิงโดมินิกคาลเวิร์ตลูอินยิงมา หก นัดติด ส่วนลิเวอร์พูล ก็เริ่มทำฟอร์มกลับมานะครับ หงส์ไม่แพ้มา เจ็ด นัดรวดรวมทุกถ้วย อูโกเอคิติเก้ สี่ นัดหลังยิงไป สี่ ประตูครับ หงแดงนัดนี้ดอมซูบอสไลพ้นโทษแบนกลับมานะครับ แต่อิบูโคนาเต้เนี่ย ต้องระวังใบเหลือง ถ้าโดนใบเหลืองนะ นัดต่อไปจะโดนแบนลงไม่ได้นะครับ นัดต่อไปเนี่ยลิเวอร์พูลบุกเยือนฟูแล่มนะครับท่านผู้ชมครับ อาทิตย์ที่ สี่ มกราคมส่วนทางลีดส์ยูไนเต็ดไม่มีกองหลังตัวหลักโจโรดอนนะครับ เจ็บข้อเท้าลงไม่ได้ ลีดส์แข็งแกร่ง กล้าหาญนะครับ มีความเป็นนักสู้นะครับ เป็นทีมนักรบเลยลีดส์เนี่ยนะ นัดเสมอ สามสาม หงส์นำก่อน สองศูนย์ สามสอง แต่ก็ยังเอาชนะไม่ได้นะครับ อาร์เนอร์สล็อตบอกว่าลิเวอร์พูลปั่นป่วนตอนที่ลีดส์ปรับแท็กติก จากเล่นหลัง ห้า คนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นหลัง สี่ เล่น สี่สามสาม ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย แล้วก็ยิงได้ถึง สาม ลูก สล็อตจะกลับไปศึกษาเกมในช่วง ยี่สิบ นาทีนั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาทางแก้ ไม่ให้พลาดซ้ำสองนะครับ คาดว่าหงส์คงอัดกลางแน่นเหมือนเดิมอ่ะ กลางเป็นแบกนะครับแม็คคลิสเตอร์ นะดอมซูบอสไลน์นะครับ เคอร์ติสโจนส์ อัดกันเข้าไป <laughs> ส่วนตัวทำเกมรุกก็ใช้ฟลอรินเวียสกับอูโกเอคิติเก้นะครับ ลิเวอร์พูลต้องครองบอลชัวร์ๆนะครับ เพื่อหยุดเกมสวนกลับและป้องกันลูกเซตพีซของลีดส์ ลีดส์ฟอร์มดีก็จริงนะครับ แต่ว่าเล่นนอกบ้านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ฤดูกาลนี้ออกนอกบ้านในลีกเก้านัด ลีดส์ชนะวูฟทีมเดียวนะครับ แพ้ไปหก เจอกัน ห้า นัดหลังในลีกนะครับลิเวอร์พูลก็ยิงลีดส์รวม สิบเก้า ประตู พูดถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ช่วงเปิดตลาดเดือนนี้นะครับมกราคมเนี่ย มีข่าวว่าหงให้ความสนใจ กองหลังทีมชาติเอกวาดอร์นะครับโชเอล ออดอนเยสนะครับโชเอล ออดอนเยส ออดอนเยสเล่นให้กับทีมคลับบรูซของเบลเยียมนะฤดูกาลนี้ลุยแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ เคยตามประกบวิกตอร์โยเคเรสกองหน้าอาร์เซนอลมาแล้วนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกนะ ตัวนี้เล่นเซนเตอร์นะครับ อายุน้อยอยู่ อายุเพิ่ง ยี่สิบเอ็ด ปีนะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ติดทีมชาติเอกวาดอร์ชุดใหญ่ไปแล้ว สิบสี่ ครั้ง บอลโลกปีหน้าก็น่าจะไปนะ เชลซีสนใจตัวนี้นะครับ แต่ล่าสุดไม่เอาแล้วนะครับ เชลซีถอนตัวไปแล้วนะครับ ไม่ซื้อออดอนเยสแล้ว เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลทางสะดวก ค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ ถ้าหงพลาดจากมาร์คเกอีนะครับ อาจจะหันมาซื้อออดอนเยสก็ได้ มาตอนนี้เอามาเป็นอะไหล่นะครับ เอามาสำรองอีบูโคนาเต้ได้สบายๆนะครับ ออดอนเยสเล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ฝีเท้าดีระดับหนึ่ง พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ดีระดับหนึ่งนะ คือ ก็เก่งแหละนะครับ เพียงแต่ว่า มันต้องปรับเรื่องความแข็งแกร่งนะครับ เรื่องแรงปะทะอะไรพวกเนี้ย แชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้ผมเคยเห็นเขาเข้าไปเบียดเฟรันตอเรส กองหน้าบาร์เซโลนานะครับ ตัวเองเข้าไปเบียดเขานะครับ แต่ว่าเอียงเสียหลักร่วงลงไปนอนแบบ หมดท่ากันเลยทีเดียวนะครับ ก็คืออายุน้อยไง อายุ ยี่สิบเอ็ด แรงปะทะความแกร่งเนี่ย มันยังต้องปรับนะครับนะตัวนี้ออดอนเยสเนี่ยนะครับ ถ้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ต้องเสริมพวกกล้ามเนื้อแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลต้องเอามาปั้นต่อ ถ้าซื้อจริงนะครับ ต้องเอามาปั้นต่อนะ รอดูว่าหงจะเอาจริงหรือเปล่านะครับ อายุยังน้อยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีนะ ลิเวอร์พูลอาจจะปั้นเอาไว้ใช้ในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คืนนี้จะบุกเยือนซันเดอร์แลนด์ ช่วงตีสามบ้านเรา ตีสามมีสองคู่นะครับ เบรนท์ฟอร์ดเจอสเปอร์ส แล้วก็ซันเดอร์แลนด์เจอแมนซิตี้ ซิตี้ต้องการสามแต้มในเกมนี้เพื่อไล่กดดันอาร์เซนอลต่อนะครับ ถ้าคืนนี้ชนะ ซิตี้ก็จะไล่ปืนใหญ่เหลือสองคะแนนเท่าเดิม เรือใบสีฟ้าชนะมาแปดนัดรวด รวมทุกถ้วยนะครับ ร้อนแรงมากเลย เกมนี้เชเรมี่โดกูมีสิทธิ์ฟิตกลับมานะครับ โรดรี้ก็อาจจะได้ลงในช่วงท้ายๆนะ ส่วนซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านไม่มีกองหลังตัวเก่งครับ แดนบัลลาดตัวนี้เก่งเลยนะครับ แต่ว่าเจ็บลงไม่ได้นะ ทั้งสองทีมนี้เพิ่งเจอกันไปเมื่อ หก ธันวาคม ตอนนั้นแมนซิตี้เล่นในบ้านนะครับ ถล่มยับเลย สามศูนย์ แต่ว่าคืนนี้เล่นบ้านแมวดำนะครับ เกมไม่น่าจะเหมือนเดิม เพราะว่าซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านดีนะครับโดยชมครับ ฤดูกาลนี้ซันเดอร์แลนด์ยังไม่เคยแพ้ในบ้าน เจออาร์เซนอลก็เสมอมา สองสอง นะครับนะเพราะฉะนั้นซิตี้ต้องระวังให้ดี เป๊ปกัวดิโอล่านี่บอกว่าแฟนบอลแมวดำเนี่ยสุดยอดเลย เชียร์กันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ <laughs> ข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้เยอะเลย เกมนี้ยากแน่นอนนะครับ เป๊ปบอกยากแน่นอน แต่แมนซิตี้ของเขาพร้อมลุยนะครับนะซิตี้ก็พร้อมลุยอยู่แล้วนะครับ แถลงข่าวเมื่อวานนี้เป๊ปโดนถามเรื่องอองตวนเซเมนโย แต่ไม่ยอมตอบนะครับ ปากแข็งนะครับไม่ยอมตอบ <laughs> ถึงไม่ตอบแต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ เซเมนโยคงจะมาแน่แหละนะครับ เพียงแต่ว่าซิตี้อาจจะต้องรอหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอาจจะมีรายการคุณขอมา จากทางฝั่งบอร์นมัธนะครับ อันโดนีอิราโอล่ากุนซือบอร์นมัธเนี่ยพูดหลังเกมเสมอเชลซีล่าสุดว่า เกมนี้ไม่ใช่นัดสุดท้ายของเซเมนโยกับบอร์นมัธแน่นอน บอร์นมัธอยากเก็บเซเมนโยไว้ช่วยอีกสองเกมนะครับ ก็คือเจอกับอาร์เซนอลเสาร์ที่สามมกราแล้วก็เจอสเปอร์สพุธที่เจ็ดมกราคมนะ อองตวนเซเมโยสำคัญสุดๆนะครับฤดูกาลนี้ยิง เก้า ประตู แล้วก็มี สาม แอสซิสต์ เกมที่เสมอเชลซีเนี่ย สองประตูของบอร์นมัธในเกมนั้นนะครับมาจากลูกทุ่มไกลของเซเมนโยนะ นอกจากยิงนอกจากจ่ายแล้ว ทุ่มไกลดีด้วยนะครับเป็นพวกจอมพลังด้วยนะครับอองตวนเซเมนโยเนี่ยอย่างนั้นไม่แปลกครับที่มีคนวิเคราะห์ว่าการเสียเซเมนโยเนี่ยเหมือนบอร์นมัธ เสียนักเตะไปทีเดียว สองสาม คนนะครับ หาตัวแทนยากมากเลยนะ แมนซิตี้คงเข้าใจนะครับแล้วก็ อาจจะให้เซเมนโย อยู่ช่วยบอร์นมัธต่อแป๊บหนึ่งนะครับเซเมนโยอาจจะย้ายหลังเจ็ดมกราคมนะครับ โอเคปิดท้ายด้วยเรื่องของทีมจ่าฝูงอาร์เซนอล เกมล่าสุดที่อาร์เซนอลถล่มแอสตันวิลล่า สี่หนึ่ง เนี่ย อาร์เซนอลโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้ศาสตร์มืด Dark Art อีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ศาสตร์มืดกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือนอกจากลูกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ที่กาเบรียลมงเข้าแต่เหมือนจะใช้ศอกช่วยกันนะครับไม่ให้เอมี่มาร์ติเนสประตูวิลล่าเข้าถึงบอลเนี่ย นะ คนในโซเชียลฝรั่งนะครับโซเชียลฝรั่งนะ เขายังพูดถึงบทบาทของกุนซือมิเคลอาร์เตต้า อาร์เตต้าเนี่ย ชอบออกไปยืนนอกเขต Technical Area ออกนอกเขตที่เขากำหนดให้พวกโค้ชอยู่นะครับแล้วไปยืนชิดริมเส้นเพื่อกดดันนักเตะคู่แข่ง เกมเจอวิลล่ามีจังหวะที่อาร์เตต้านะครับไปยืนบีบเจดอนซานโชไม่ให้เลี้ยงออกทางด้านกว้างนะครับ ซานโชตัดเข้าในไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีตัวอาร์เซนอลประกบอยู่แต่ครั้นจะกระชากออกทางขวามือตัวเองอาร์เตต้าก็มายืนเกะกะซะอีก <laughs> ดูภาพประกอบนะครับท่านผู้ชมครับ อาร์เตต้าถึงยืนอยู่นอกสนามนะครับแต่ว่ายืนซะชิดริมเส้นเลยนะยืนแบบนี้เนี่ยถ้านักเตะกระชากเข้ามาทางเขานะครับมันมีสิทธิ์ชนไง ใช่ไหมมีสิทธิ์ชนนะครับแล้วด้วยความเป็นมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยบางที นักเตะก็เกรงใจอะนะครับนักเตะเกรงใจ ชาวโซเชียลบอกว่าอาร์เตต้าทำตัวเหมือนเป็นนักเตะคนที่สิบสอง ยืนแบบนี้มีผลต่อการเล่นนะครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะแต่ว่ามันก็ไม่ควรทำเพราะว่า เป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะ กรรมการควรจะเพ่งเล็งอาร์เตต้าในเรื่องนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่า ทำมาหลายครั้งนะครับทำมาหลายครั้งชอบไปยืนบล็อกเส้นทางคู่ต่อสู้เนี่ย นัดเจอกับคริสตัลพาเลสในคาราบาวครับนะครับก็ไปยืนบล็อกเชียดีกองโบนะครับแบ็คของคริสตัลพาเลสเหมือนกันนะ อาร์เซนอลเก่งอยู่แล้วนะครับคนมองว่าเฮ้ยเล่นดีๆก็ชนะได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ศาสตร์มืดเลย เขาว่ากันแบบนี้นะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook และ TikTok พรุ่งนี้ เรากลับมาคุยกันต่อเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ